สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการแช่ข้าวปลูก การทำนาเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในเกาหลีเขาจะเริ่มทำนาในช่วงเดือนสี่อากาศเริ่มอบอุ่นนะคะ เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ก็เริ่มเพาะกล้าค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ เอาเมล็ดพันธุ์หรือข้าวปลูกมาแช่นั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวในทุกๆปีนะคะ ทางสหกรณ์การเกษตรเขาก็จะแจกให้ฟรีนะคะ ทุกปีเลยค่ะ เราไม่ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์เองเลยนะคะ เขาจะ ทำให้เราเรียบร้อย แล้วก็ให้เราเขียนชินชองหรือให้เขียนคำขอไป ปีนี้เราก็ขอไปแปดกระสอบด้วยกันนะคะ กระสอบละยี่สิบกิโลค่ะ วันนี้ก็ถึงกำหนดการทำนาเริ่มเดือนสี่ก็จะทำการแช่ข้าวปลูกค่ะ วิธีการแช่ข้าวปลูกของชาวนาเกาหลีนั้นต่างจากบ้านเรามากนะคะ จะแช่ข้าวปลูกในกระมังใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่เราจะ แช่น้ำยาลงไปด้วยค่ะ น้ำยาที่แช่ก็ จะเป็นพวกน้ำยากำจัดวัชพืช น้ำยาบำรุงเมล็ดพันธุ์นะคะ ป้องกัน พวกแมลง กัดกินนะคะ คือคือเมล็ดพันธุ์ทุกเม็ดจะต้องงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาทำ แบบละเอียดแล้วก็พิถีพิถันมากเลยค่ะ หลังจากใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะคนเพื่อต้องการให้ เมล็ดข้าวลีบลอยขึ้นมา แล้วก็ตักออกให้หมดเลยนะคะ ข้าวปลูกเกาหลีนี่เขาจะแช่นานมากค่ะเพื่อนๆ แช่ประมาณ สิบสี่ วันถึงจะนำเอาไปเพาะลงกระบะนะคะ เมล็ดข้าวลีบที่มันลอยขึ้นมาเหนือน้ำเราก็ตักออกให้หมดเลย เพราะว่า มันไม่งอกแล้ว ที่ที่มันลอยขึ้นมานี้นะคะ จากนั้นเราก็จะผสมน้ำยาค่ะ น้ำยานี่มีหลายขนาดด้วยกันค่ะ เป็นน้ำยาบำรุงเมล็ดพันธุ์นะคะ ป้องกันแมลง ป้องกันพวก หญ้าแซม หญ้าที่ขึ้นกับ แปลงที่เราเพาะนะคะ ก็ป้องกันไว้หมดเลยนะคะ สำหรับน้ำยาที่แช่นี้เขาจะใช้ปีต่อปีเลยนะคะ เขาจะผลิตใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ ปีที่แล้วแช่น้ำจะเป็นสีชมพู ปีนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอน ของการเอาเมล็ดพันธุ์มาล้างนะคะ เมล็ดพันธุ์มาล้างแล้วก็ตักเอาเมล็ดที่ลอยขึ้นออกให้หมดเลยนะคะ ส่วนน้ำที่สองนี้เราก็จะผสมน้ำยาค่ะ สำหรับน้ำยาที่แช่นี้เขามีเวลากำหนดอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วค่อยมาล้างออก จากนั้นก็เติมน้ำใหม่เข้าไป แล้วก็แช่อีกประมาณ สิบสี่ วันนะคะ ถึงจะนำมาเพาะได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างยาที่จะนำมาแช่ค่ะ ใส่ยาลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้ทั่วค่ะ หลังจากแช่ข้าวปลูกเสร็จแล้ว อี พี ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการบ่มเมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อนๆที่สนใจอยากทราบวิธีการเพาะกล้าในเกาหลีก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ